ผมก็ได้ปล่อย ไปตะวาเนี่ยครับผม ประมาณแปดร้อยตัวเนาะครับ ปล่อยตอนเมื่อค่ำครับผม ครับปล่อยไปป่าก็จะตายประมาณหกถึงเจ็ดตัวครับผมค่อนข้างโอเคอยู่ครับไม่ได้ตายนักเนาะครับ แล้ววันนี้ครับมาพอแม่แรงวันที่เจ็ด ผมได้ให้อาหารไปละก่อนหน้านี้ละเขามาพอกัน ตื่นตัว ของปลามันกินอาหารปลา ดีกอเนาะครับเนาะ มันไม่ค่อยเห็นชัดเนาะปลาลูกปลาตัวแค่ประมาณ สามถึงสี่ เซนเองครับผม แต่โดยรวมแล้ว ก็โอเคอยู่ครับผมปลาแข็งแรงดีครับ บะมีตายเพิ่มครับผม นี่ครับโดยรวมครับ หลังจากนี้ไปเขาก็จะมาพอกันแหมกำประมาณสักสิบห้าวันเนาะ ว่ามันจากสามถึงสี่เซนนี่มันจะใหญ่ขึ้นแหมมกใดเนาะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ